สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่าหลายคนอาจจะว่า เอ๊ะบอนูนี่สิเฮ็ดหยังกันแท้ ชีวิตคนมีหลายด้านพี่น้องครับ มื้อนี้บอนูบ่ได้ออกไปล่านะ เลยว่าหาเรื่องเฮ็ดวิดีโอ <laughs> มาแนะนำนะครับ การ ซ่อมโชคนะครับ บอนูสิบ่ไปเว้าเรื่องเปลี่ยนซีลนะครับบอนูเปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้ เราอยู่ในขั้นตอนการ เซตน้ำมันโชคนะครับเซตระยะยุบ บอนูเชื่อว่า อ่านักตกปลา คนที่ชอบหาปลา ทุกท่านนะครับ ความชอบอีกอย่างหนึ่งคือรถมอเตอร์ไซค์ครับอยากสิซ่อมเอง บานี้ มนุษย์ก็เลยว่ามาแนะนำวิธีการ เซตน้ำมันโชคนะครับให้มัน นุ่มนวล หรือจะให้มันแข็งหรือจะให้มันยุบเท่าใดเราสามารถ บังคับได้นะครับ ก็เลยทำให้รู้จักว่า ระยะยุบโชคนี่มันคือหยังนะครับระยะยุบโชคคือ จังซี่นะครับแล้ว โชคมันยุบลงมา แบบบ่มีน้ำมันโชคนะครับแบบบ่ได้ประกอบ เราเราต้องการรู้ว่า มันยุบเท่าใดนะครับ โชคมาตรฐานที่เขาเฮ็ดมาเนี่ยมันยุบเท่าใด อ่ะนะครับเรามาวัดกันเลย โดยมากก็สิอยู่ประมาณอ่า แปดเส้นนะครับแปดเส้น แต่ตอนนี้ก็สิจักเส้นนี่เบิ่งดู เดี๋ยวจะให้เห็นนำดีกว่า อ่ะ อ่ะนี่นะครับ อ่ะจักเส้นตากล้อง
โอ้ยแต่ก่อนตาลายเดี๋ยวบ่เห็น
<laughs> ตากล้องตาล่าเรียวบ่เห็น อ่ะให้ตากล้องอ่านจักเส้น
เลยก้าวไปสองมิลแล้ว
เก้าครึ่ง
ใช่
ครับเก้าครึ่ง ส่วนมากเวลาเราเซ็ตโชคให้มันนุ่มนะครับ ถ้าสมมติว่ามันมันยุบลงเต็มที่เลยเก้าเก้าเส้นครึ่งนะครับ เราก็ต้องลดลงมาเหลือจักแปดเส้น ลดลงมาให้มันได้แปดเส้นนะครับให้ระยะยุบมันอยู่ที่แปดเส้น บัดนี้เวลามันทำงานอีหลีสองข้างเราวัดไปแปดเส้นมัน มันทำงานเต็มที่ได้แค่แปดเส้นเราต้องเฮ็ดให้ได้ส่ำนั้นนะครับ มาเรามาเบิ่งกัน ปกติ อ่าน้ำมันโชคเนี่ย ปกติน้ำมันโชคนี่ตามมาตรฐาน เพิ่นสิเติมไว้ หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับ ประมาณนี้ คือว่า หกสิบ เจ็ดสิบ นี่หมายความว่า ให้ช่างเป็นคนกำหนดว่าสิเติมส่ำใดนะครับ แม้นเราเติมสองข้างมันก็บ่ได้ส่ำกันนะ อ่ะ อันนี้ผมเทใส่ขวด เอ็ม ร้อย นะครับ น้ำมันโชขวดหนึ่งมีสองร้อย มิลลิลิตรนะครับ เอามาแบ่งออก อ่า เอ็ม ร้อย ขวดหนึ่ง มันร้อย ร้อยมิลลิลิตร เราก็แบ่งออก เอ้ย ร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ เราแบ่งออกเหลือเจ็ดสิบนะ ตรงขีดนี่คือเจ็ดสิบนะครับ อ่า เรากะเอาเลยนะครับ กะเอาเลย ขีดนี่คือครึ่งหนึ่งของขวดคือเจ็ดสิบมิลลิลิตรนะ ตอนนี้บอนุเทไว้เจ็ดสิบแล้วนะครับ เนี่ย เทไว้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ โอเค เรามาใส่กัน แต่ว่าก่อนหน้านี้บอนุทดสอบแล้วนะครับ มันได้ประมาณห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ ถ้าเราสิเอา ถ้าเราสิเอาระยะยุบแปดเซน เราสิเติมประมาณห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ มันก็สิเทบ่เบิดนะ เทบ่เบิดนะ โอเคครับ หัวไล่ล่มครับ กดขึ้นกดลงครับ ให้น้ำมันมัน เข้าที่เข้าทาง บ่มีฟองอากาศหลาย บางครั้งเขาเทลงไปมันมีฟองอากาศอยู่มันบ่ลงเบิดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาวัดกันเลย วัดสิได้จักเส้น การทดสอบแบบมาตรฐาน เฮาบ่มีครับ <laughs> เฮามี บ้านเฮา ฮะ มา เอาไปไกลๆจะน้อยก็ได้ กดให้แห้งที่สุด ใส่อีกจักน้อยครับ มันพอถึงนะครับ ใส่อีกจักน้อย มันยุบหลายโพด อ่ะเอาเบิ้งตากล้องบาน เฮา เฮาตั้งใจสิเอาแปดเส้นนะครับ ตอนนี้เอ่อมันยุบพอนี้ เห็นปะ ตากล้องเห็นปะครับ <laughs> ดำๆนี่นะครับคือคือมันยุบพอนี้นะ โอเคมาวัดบ้างครับ เอาเดี๋ยวจักเส้น
แปด
แปดเส้นนะครับ นี่แหละครับเฮ็ดเหมือนกันทั้งสองข้างครับ อีกข้างหนึ่งนี่บอนูเฮ็ดแล้วนะได้แปดเส้นพอดีนะครับ นี่ครับ คือการแนะนำ บัดนี้ ถ้ามันทำงานสองข้าง มันสิบ่ฮอดแปดเส้นนะพี่น้อง ถ้ามันทำงานสองข้างพอกดมันสิบ่ฮอดแปดเส้น <laughs> น้ำหนักสองข้างมันซอยกัน มันสิบ่ฮอดแปดเส้นเว้นแต่สิตกหลุมนะครับถ้าตกหลุมฮอดแปดเส้นแต่ก็บ่ถึงกระแทกนะครับเพราะว่า จุดที่มันกระแทกสิอยู่ เก้าเส้นครึ่งถ้าได้เก้าเส้นครึ่งปุ๊บกระแทกตึ้งเลยนะครับ อันนี้บ่ฮอดนะเฮ็ดจังได๋ก็บ่ฮอดโอเคครับ อ่าเคล็ดลับง่ายๆในการเซ็ตน้ำมันโชคให้มันนุ่มนวลนะครับ จังซี่ล่ะพี่น้อง นี่นะครับ <coughs> เช็ดจะได้กับบอกกระแทกนะครับ แล้วก็ระยะ ระยะให้โตขึ้นขึ้นลงลงนี่หลายนะครับ แปดเส้นบ่หน่อยนะพี่น้อง อ่า โอเคครับ อ่านี่นะครับ นี่คือ บ่ได้เปลี่ยนอีหยังหลายนะพี่น้องเป็นการเซ็ตน้ำมันอย่างเดียว ถ้าจะให้มันเด้งดึงขึ้นมาปกติเราต้องเปลี่ยนสปริงโชค เพิ่มเติมนะครับเปลี่ยนสปริงโชคเพิ่มมันก็สิ เวลาขึ้นนั่งมันสิบ่ยุบลงหลายนะ ก็ดิรถก็สินุ่มกว่านี้นะครับนี่คือสปริงโชคเก่าก็สิได้ประมาณนี้ นะครับ ก็จังซี่ล่ะครับเป็นการ บอนุ่มมาแนะนำพี่น้องให้ เบิ่งนะครับสำหรับ อ่าสายล่าสายลุยตกปลาหาปลาบอนูคิดว่าต้องมักแน่นอนนะครับสำหรับรถ คิดอยากสิแต่งรถเอง หาวิธีแต่งรถให้มัน พอใจเจ้าของนะครับอ่ะครับ คลิปนี้ก็บ่าวนุก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์ให้พี่น้อง สายล่าหมู่เฮานะครับนักตกปลาทั้งหลาย คิดว่าสิเป็นประโยชน์ให้นำไปใช้ได้นะครับ หรือว่าถ้าบ่นำไปใช้ก็คือ พอรู้จักนะครับ เวลาไปซ่อมไปหยังเราก็สิได้รู้จักนะว่าเรา ว่าเราอยากให้ช่างเฮ็ดแบบใดนะครับ อ่ะเอาส่ำนี้แหละครับพี่น้องมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวนุสร้างวิดีโอดีๆต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้องครับบ๊ายบาย